พยูนเกยตื้น ดูพยูนเกยตื้น ถอไว้บ้านหลังไหน บ้านหลังไหน มั่วและ ถอดไปบ้านมั่ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะคะทุกคนใครจะไปเล่นน้ำคะ กัดเหรอคะโอ้ กัดจะไปเล่นน้ำ วิวก็จะประมาณนี้อะเนาะ ก็ไม่ได้แบบนี่มากแต่คือมันทำมันแดดแดดจังเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ระบางแสง
ฮะ
มีระบางแสง
ฮะอะไรครับรองเท้าไปถอดรองเท้าไว้เลย ไปถอดรองเท้าไว้เลยนะไม่ใช่ไปถอดไปบ้านนู่นไป เออไปถอดรองเท้าไว้เลยเอาตีนเปล่ามา ตึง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  ดู มันของเล่นมันนี่เสร็จมันก็มาทิ้งนี่เนาะน้องกาเนาะ ถอไว้บ้านหลังไหน บ้านหลังไหน มั่วและ ถอดไปบ้านมั่ว บ้านมันสีเดียวกันทุกคนไอ้นี่ก็ไปถอดไว้บ้านหลังนี้ซึ่งมันเป็นหลังนู้น ตายแล้วของหายก็หายเลยทีนี้การเอานี่ไปทีอันนี้ไปเก็บก่อนเอากระป๋องสีเขียวไปเก็บ เอาไปเก็บมันจะหายไม่มีเล่นเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เก็บลูกด้วย
ไปเลยเดี๋ยวพาไปเล่นไม่พาเล่นน้ำนะ
เก็บไปลูกด้วย
เอาไปเก็บเอาไปเก็บไปห้องไปบ้านเลยเร็วเร็ว
เก็บไว้หน่อย
เร็วเร็วอย่าลีลา
เก็บตรงนู้น
รู้แล้วรู้แล้ว
ตรงนู้น
จะเอาไปเล่นด้วยใช่ไหม จะเอาไปเล่นด้วยก็ไม่ต้องไปเก็บแล้วแต่เธอไม่ใช่บ้านหลังนี้ มั่วอีกแยะ อุ้ยแต่มันคักไหลพี่น้อง มึนมึนคักมึนบอกว่ายายากะเฮ็ด พูนบ้านหลังนู้นหนูบ้านหลังนู้น เฮ้ย คักหลาย อืมพวกเนี้ยมันโยนของ อันผู้นอนก็ปะตุ๊ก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 มันเขียวมันเลย ยากนะน้ำหลาน น่าหน่อยเนาะ เล่นน้ำมันสิเป็นหวัดบ่เนาะบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กับช่องนุจิคนอีสานไม่นะคะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำกันเลยเดี๋ยวสิไม่แรงกับว่าสิปิ้งย่างกินนะคะ มาเบิ่งกันอีกลมเย็นๆย่างกุ้งไป กินกับส้มตำพี่น้อง ย่างกุ้งกับ กุ้งกับปูซื้อมาเพราะเด็กๆที่นี่เขาไม่กินอาหารทะเลนะคะมีแต่อีฉันก็เลยซื้อมาแค่นี้พอ วิวตอนเช้ามันก็จะแบบสวยๆอย่างนี้เนาะ น้ำมันแรงมากทุกคน บรรยากาศช่วงเวลาประมาณหกโมงเกือบจะเจ็ดโมงนะคะ ก็จะมีแค่ประมาณ คนที่เช่า หอหรือเช่าเช่าที่พักหอเช่าที่พักอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าก็จะยังไม่มีนักท่องเที่ยว ซึ่งน้ำมันก็จะแรงมาก แล้วก็ยิ่งใสยิ่งตอนเช้ายิ่งใสมาก ดูเด็กคนนี้ เอาไปเล่นดิเอิร์ธเนี่ย ไปเล่นเลย เนี่ยเอาชุดเก่าไปใส่ชุดเก่าเอิร์ธ ไปใส่ชุดเก่าอ่ะ เนี่ยชุดเก่าเธอน่ะไปใส่เลย นี่น้ำมันใสมากปะ ดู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 ท่านพ่อดูดูดู ดูลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วอยากเล่นเลยปุ๊บ อยากมาแต่ทะเลทะเลท่านพ่อคุณ อือหือหือ หือ กลัวน้ำเนี่ย ดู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 อยากเล่นน้ำนะแต่กลัวน้ำกูก็งึดคน <laughs> โอ้ยกาเด้อ พยูนเกยตื้น <laughs> ดูพยูนเกยตื้น <laughs> พยูนเกยตื้น